ความดันลดลงทันที ถ้าคุณทำสิ่งนี้ทุกวัน ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการที่มีภาวะความดันโลหิตสูงเนี่ยจะทำให้ปัญหาตามมามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดหัวใจไตวายเรื้อรังแบบนี้ครับจนคุณต้องกินยาเยอะขึ้นเยอะขึ้นยาที่เยอะขึ้นก็ส่งผลต่อตับต่อไตอีกครับแล้วเราจะมีวิธียังไงครับสักหนึ่งวิธีที่จะช่วยลดความดันของคุณได้ทันทีในคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับก่อนอื่นเลยหากใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับอย่าลืมแอดไลน์ แอท food doctor หนึ่ง เอาไว้นะครับเวลาที่หมอแบงค์มีคลิปใหม่ๆดีๆเนี่ยจะส่งตรงไปยังมือถือของคุณได้เลยครับและคุณยังสามารถติดตามหมอแบงค์ได้ทางช่องทางต่างๆดังนี้ครับ Facebook ไอ จี YouTube หรือว่า TikTok ครับเวลาที่คุณจะนึกถึงวิธีการลดความดันโลหิตสูงสักหนึ่งอย่างเนี่ยหลายๆคนคงเคยได้ยินคำแนะนำว่าให้งดเค็มให้ลดเกลือจริงไหมครับวันนี้นะครับหมอแบงค์จะมาขยายประเด็นนี้ให้คุณฟังครับว่าการลดเกลือหรือลดโซเดียมลดเค็มเนี่ยจะส่งผลต่อความดันได้มากแค่ไหนครับก่อนที่คุณจะงดหรือลดปริมาณเกลือโซเดียมเนี่ยคุณจะต้องรู้ก่อนครับว่าร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่บรรพบุรุษวิวัฒนาการมาเนี่ยควรได้รับโซเดียมประมาณเท่าไหร่ครับซึ่งหลายล้านปีก่อนนะครับก่อนที่เราจะมีเกลือเนี่ยมาปรุงอาหารหรือว่ามาถนอมอาหารเนี่ยมนุษย์ยุคดึกดำบรรพ์หรือว่าบรรพบุรุษของมนุษย์เราเนี่ยครับเขาอยู่กับธรรมชาติครับเขาบริโภคโซเดียมเนี่ยครับวันหนึ่งน้อยกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมหรือเทียบเท่ากับเกลือหนึ่งกรัมซึ่งน้อยกว่าเกลือหนึ่งในสี่ช้อนชาครับซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยมากๆเลยจริงไหมซึ่งบรรพบุรุษของเราครับเขาทานอาหารธรรมชาติเป็นหลักครับถ้าเกิดว่าใครติดตามหมอแบงค์อยู่หมอแบงค์ก็จะใช้คำว่าอาหารต้นทางเนี่ยเขาทานเป็นหลักครับซึ่งองค์ประกอบของอาหารต้นทางนะครับจะมีปริมาณโซเดียมที่น้อยมากๆครับเราพูดถึงอดีตกันไปแล้วนะครับพอมายุคเราเนี่ยครับเกลือเนี่ยเพิ่งถูกประดิษฐ์และถูกใช้ในอาหารของมนุษย์มาเพียงแค่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อนหน้านี้เองครับเขานำมาใช้เพื่อถนอมอาหารครับปรุงรสอาหารให้มีรสชาติมากขึ้นอร่อยมากขึ้นครับผมมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็คงจะอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าแล้วคนยุคปัจจุบันเนี่ยเขากินเกลือเยอะขนาดไหนเกินบรรพบุรุษไปเยอะแค่ไหนครับอันนี้เป็นข้อมูลของ American Heart Association กับ American Stroke Association นะครับเขาบอกเลยว่าคนอเมริกาเนี่ยกินโซเดียมมากถึง สามพันสี่ร้อย มิลลิกรัมขึ้นไปต่อวันครับโอ้โหนะมาดูคนไทยกันบ้างดีกว่าครับว่าเขาจะกินน้อยหรือกินเยอะกว่าคนอเมริกาข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกนะครับระบุไว้เลยครับว่าคนไทยเนี่ยบริโภคโซเดียมมากถึง สาม พันหกร้อยสามสิบห้า มิลลิกรัมต่อวันครับ งั้นไม่แปลกใจเลยใช่ไหมครับว่าคนยุคปัจจุบันเนี่ยเลยมีโรคความดันโลหิตสูงเป็นว่าเล่นครับ คราวนี้หลายคนก็อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าหมออาหารแบบไหนเครื่องปรุงแบบไหนเนี่ยโซเดียมปริมาณเท่าไหร่เราจะได้มาจัดสรรปันส่วนได้ใช่ไหมครับไม่ต้องห่วงครับในท้ายคลิปเนี่ยหมอแบงค์จะเอาข้อมูลมาให้กับทุกคนแน่นอนครับคราวนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับคุณอยากรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดมนุษย์เราเนี่ยตัดโซเดียมออกเหลือศูนย์เลยนะครับไม่ปรุงจากอะไรเลยกินแต่อาหารธรรมชาติเนี่ยจะส่งผลต่อความดันและก็ร่างกายขนาดไหนงานวิจัยครับเขาไม่สามารถนำคนเนี่ยมาขังในห้องแลบได้ครับแล้วก็จัดอาหารแล้วก็ไม่ต้องให้กินเกลือไม่ต้องกินน้ำปลาเลยแบบนี้ทำลำบากมากครับแล้วเราเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าเวลาคนตัดโซเดียมออกจะส่งผลไงกับร่างกายบ้าง โชคดีครับมีชนเผ่าเผ่าหนึ่งครับเขาอยู่ในป่าลึกแถบอเมซอนครับเป็นช่วงรอยต่อระหว่างประเทศเวเนซุเอลากับบราซิลครับชนเผ่านี้ชื่อว่ายาโนมาโมหรือยาโนมามินะครับเขาเป็นชาวพื้นเมืองที่อยู่ในป่าอเมซอนลึกมากครับในป่าอเมซอนเนี่ยไม่มีการปรุงอาหารโดยใช้เกลือแล้วก็ไม่มีอาหารแปรรูปเลยครับซึ่งคนกลุ่มนี้นะครับจะมีอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน คนครับเขาอยู่กันเป็นหมู่บ้านประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ หมู่บ้านแบบนี้ครับนักวิจัยครับเขาเลยไปศึกษากับคนกลุ่มนี้ครับที่ไม่มีการกินโซเดียมเลยครับจะเห็นว่างานวิจัยเนี่ยชื่อว่า no salt culture เลยนะครับคือไม่มีการใช้เกลือเลยนะครับแล้วเรามาดูสุขภาพเขาบ้างครับว่าเป็นยังไงปกติแล้วเนี่ยค่าความดันปกติของคนทั่วไปทางการแพทย์นะครับผู้ชายจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบตัวบนนะครับแล้วก็แปดสิบตัวล่างแบบนี้ครับส่วนผู้หญิงครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบตัวบนแล้วก็เจ็ดสิบตัวล่างครับถ้าเกิดสูงกว่านี้ครับแปลว่ามีปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงเริ่มมาแล้วครับแล้วเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะครับค่าความดันก็จะสูงขึ้นครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแบบนี้ครับแปลว่าหลอดเลือดเราเริ่มมีปัญหาแล้วครับอันนี้คือสิ่งที่เราเจอกับคนในยุคปัจจุบันนะครับคราวนี้เราลองมาดูความดันโลหิตในกลุ่มยาโนมาโมะกันบ้างดีกว่าครับว่าชนพื้นเมืองเนี้ยเขาความดันเป็นยังไงครับลองสังเกตที่กราฟนะครับเริ่มต้นจากอายุประมาณยี่สิบครับเส้นสีดำเนี่ยคือผู้ชายครับเส้นประคือผู้หญิงทุกคนลองสังเกตนะครับว่าค่าความดันตัวบนของผู้ชายเนี่ยเขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเท่านั้นครับในขณะที่ค่าความดันตัวล่างหกสิบครับเมื่อเวลาผ่านไปครับคนกลุ่มนี้จากอายุยี่สิบกลายเป็นหกสิบครับเมื่อแก่ขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วความดันต้องเยอะขึ้นใช่ไหมครับคนกลุ่มนี้ครับยังสามารถคงค่าความดันไว้เทียบเท่ากับตอนอายุยี่สิบได้ด้วยครับค่าความดันตอนอายุหกสิบเนี่ยก็ยังอยู่ที่หนึ่งร้อยกับหกสิบสำหรับผู้ชายครับและผู้หญิงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกับห้าสิบเท่านั้นครับคุณเห็นอะไรไหมครับ ในวัฒนธรรมที่เขากินเกลือน้อยมากๆจนถึงขนาดไม่กินเนี่ยคุณสามารถคงความดันไว้เทียบเท่ากับตอนหนุ่มๆสาวๆได้เลยนะครับแล้วคุณอยากรู้ไหมครับว่าคนในกลุ่มนี้มีความดันโลหิตสูงบ้างไหมครับคำตอบคือจากงานวิจัยนี้นะครับที่เขาทำในชนพื้นเมืองยาโนมาโมะเนี่ยกว่าหมื่นคนครับไม่พบคนที่มีความดันโลหิตสูงสักคนเดียวเลยครับนอกจากนี้ครับผู้วิจัยยังพบว่าชาวบ้านยาโนมาโมะเนี่ยไม่ต้องกินยาลดไขมันเลยครับเขามีค่าไขมันที่ต่ำมากๆเมื่อเทียบเท่ากับคนยุคปัจจุบันครับเนื่องจากว่าเขากินอาหารแนว plant-based diet เป็นหลักนั่นเองครับเป็นอาหารธรรมชาติที่มีไขมันต่ำคอเลสเตอรอลต่ำและมีไฟเบอร์ที่สูงครับเหมือนกับอาหารต้นทางที่หมอแบงค์แนะนำให้ทุกคนทานนั่นเองครับทุกคนจำด็อกเตอร์วอเตอร์เคมเนอร์ได้ไหมครับที่รักษาคนไข้ด้วยการกินข้าวกินผลไม้เนี่ยครับในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เนี่ยเขาใช้หลักการนี้คือไม่กินโซเดียมเลยครับไม่กินเกลือไม่ปรุงรสเลยครับให้กินข้าวและผลไม้ครับผลปรากฏว่าค่าความดันของคนไข้ของด็อกเตอร์เคมเนอร์เนี่ยจาก สองร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ครับคุณจะสังเกตได้ว่าอาหารของด็อกเตอร์เคมเนอร์เนี่ยไม่มีเกลือเหมือนกับชาวเผ่ายาโนมาโมะเลยครับแล้วทำไมด็อกเตอร์เคมเนอร์เนี่ยถึงไม่ใช้ยาลดความดันล่ะเพราะว่าในยุคนั้นครับเขายังไม่มียาความดันผลิตครับผมดรเคมเนอร์เนี่ยเลยจำเป็นจะต้องใช้อาหารจากธรรมชาตินี่แหละครับซึ่งเป็นข้อพิสูจน์เลยนะครับว่าการที่คุณเนี่ยใส่เกลือน้อยที่สุดกินอาหารแปรรูปน้อยที่สุดโดยที่ไม่มีน้ำปลาไม่มีเกลือเลยเนี่ยจะทำให้ค่าความดันกลับมาสู่ภาวะที่ดีที่สุดของมนุษย์ครับคุณจะเห็นอะไรไหมครับแตกต่างจากการรักษาปัจจุบันมากครับที่คนเนี่ยจะต้องกินยาลดความดันไปเรื่อยๆครับจากตอนแรกเนี่ยความดันต้องกินหนึ่งเม็ดครับพออยู่มาอยู่ไปครับต้องกินเป็นสองเม็ดเป็นสามเม็ดแบบนี้ครับเพราะความดันคุมไม่อยู่ครับ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ปรับอาหารหลักนั่นเองครับอาหารหลักเขายังคงกินอาหารที่ไม่ธรรมชาติครับเลยทำให้ไม่สามารถลดยาความดันลงได้ครับคราวนี้เรามาดูคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกกันครับว่าเขาแนะนำไม่ให้กินโซเดียมเกินเท่าไหร่ครับองค์การอนามัยโลกนะครับบอกเลยว่าไม่ควรกินโซเดียมเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันครับซึ่งเห็นอะไรไหมครับเป็นคำแนะนำที่อลุ่มอล่วยมากเลยนะครับหรือว่าสูตรอาหารที่ต้านความดันโลหิตสูงเนี่ยก็ยังแนะนำว่าให้กินน้อยกว่า สองพันสามร้อย มิลลิกรัมครับแต่ว่าสูตรที่เคร่งครัดหน่อยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมครับแต่สำหรับหมอแบงค์นะครับถ้าจะแนะนำทุกคนเนี่ยก็คือยิ่งน้อยยิ่งดีครับยิ่งน้อยยิ่งความดันโลหิตไม่ถามหาครับผมคราวนี้เรามาดูกันครับเริ่มต้นง่ายๆก่อนอ่ะ สองพัน มิลลิกรัมนะครับตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกเทียบเท่ากับการปรุงเกลือเท่าไหร่เกลือหนึ่งช้อนชานะครับจะให้โซเดียม สองพัน มิลลิกรัมครับให้ทุกคนฟังดีๆนะเกลือแค่หนึ่งช้อนชานะครับทั้งวันนะ ไม่ใช่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับอย่าฟังหมอแบงค์ผิด ส่วนน้ำปลาซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสหรือว่าผงชูรสนะครับให้ไม่เกิน สี่ ช้อนชาต่อวันครับ สี่ ช้อนชาเนี่ยก็จะประมาณ สองพัน มิลลิกรัมครับ หลายๆ คนไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าบางตำราก็เขียนโซเดียมมาไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเกิดจากสูตรในการปรุงรสครับ น้ำปลายี่ห้อนู้นซีอิ๊วขาวยี่ห้อนี้เนี่ยเขาใช้โซเดียมไม่เท่ากันนั่นเองครับ แต่เอาค่าประมาณประมาณนะครับ จะทำให้ทุกคนจำง่ายครับ ซุปก้อนนะครับหนึ่งก้อนเนี่ยก็เกือบ สองพัน มิลลิกรัมไปแล้วนะครับ ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆนะครับ เดี๋ยวหมอแบงค์ให้ทุกคนแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ หมอแบงค์ให้ทีมงานขึ้นไว้ให้กับทุกคนครับ มาดูวันนี้กันครับ ที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งของประเทศจีนครับ ในซองนี้ถ้าคุณกินหมดนะครับ คุณจะได้รับโซเดียมไปมากถึง สองหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองเดียวของจีนนะครับ ยี่ห้อนี้เนี่ยคุณเกินโควต้าไปเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เท่าแล้วนะครับ ความดันคุณถามหาโรคไตคุณถามหาแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับ เวลาคุณจะดูผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาหารเนี่ยให้ลองพลิกหลังซองดูนะครับ ยิ่งโซเดียมต่ำยิ่งดีครับผม หากใครอยากรู้มากขึ้นนะครับว่าอาหารไหนเนี่ยโซเดียมสูงและทำลายสุขภาพเราครับ ให้ลองติดตามคลิปนี้นะครับสิบ อาหารโซเดียมสูงครับ ถ้าทานแล้วตายไวนะครับ ก็จะช่วยให้คุณเลือกอาหารได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งไลค์กับหนึ่งคอมเมนต์นะครับ จะช่วยให้ความรู้แบบนี้เนี่ยไปสู่คนไทยให้ได้รู้เหมือนคุณในวันนี้ครับ เรียกว่าทำบุญง่ายๆ แค่ปลายนิ้วเท่านั้นครับ ส่วนถ้าใครนะครับอยากเรียนรู้เชิงลึกด้านอาหารนะครับ ว่าจะกินยังไงให้ลดน้ำหนักได้ให้มีความสุขและสุขภาพดีอายุยืนทั้งชีวิตครับ หมอแบงค์ขอแนะนำคลาสเรียนลดน้ำหนักสายธรรมชาติครับ ซึ่งคุณสามารถทัก inbox ไปถามโปรโมชั่นกับน้องแอดมินได้เลยครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor